คำว่า Social Movement ก็คือการเคลื่อนไหวทางสังคม ซึ่ง ในการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ย มันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ แก้ปัญหาเพื่อที่จะทำให้ สิ่งที่ ไม่ได้ถูกแก้ ได้รับความสนใจจากสังคมมากขึ้น ฉะนั้นปัญหาหลายๆอย่างที่ภาครัฐแก้ไม่ได้หรือภาครัฐละเลยเฉยเมย สังคมก็จะลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว เพื่อกระตุ้นให้มีการแก้ไขมากขึ้น ฉะนั้นคำว่า Social Movement นี่คือเสียง จากรากหญ้าเสียงจากคนส่วนมาก ที่มากระตุ้นเตือนว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะ เพื่อให้เราอยู่ได้เพื่อให้เกิดความ ถูกต้องเป็นธรรม กับทุกๆคน ฉะนั้น Social Movement จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ในโลกใบนี้ เราจำเป็นต้องสร้าง Social Movement ขึ้นมา เพื่อทำให้เกิด กิจกรรมที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนความมั่นคง อย่างในโลกปัจจุบันเนี่ย ทุกคนก็มุ่งหน้าที่จะแสวงหาเงิน คำว่าแสวงหาเงินก็คือการย่อยทรัพยากรมาเป็นเงินทุกคนจะทำงานหนักมาก เพื่อย่อยทรัพยากรมาเป็นเงิน ถ้าคนพันล้านคนทำงานหนักเพื่อย่อยทรัพยากรมาเป็นเงินทุกคนเนี่ยเราจะมีทรัพยากรเหลือให้เราย่อยได้อีกกี่วัน อันเนี้ยคือสิ่งที่โลกมันกำลังเป็นไปแต่ Social Movement ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือมีคนลุกขึ้นมาชวนกัน มาสร้างทรัพยากร มาปลูกมาขยายทรัพยากรให้มันมากขึ้นไม่ใช่แค่บริโภคอย่างเดียว ฉะนั้น อันนี้คือการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของคนชั้นล่างหรือคนส่วนมากของสังคม ดังนั้น Social Movement คือ จึงเป็นการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาที่ไม่ถูกแก้โดยภาครัฐ จริงๆ